รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
โอ้ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุด
แล้วก็ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเดินงานมาด้วย
Thailand Coffee
Fest
Fest 2023 นะ
ใช่ครับ ตลาดดูเดือดมาก
ตลาดดูเดือดมากก็ถือว่าพัฒนากันไปต่อยอด
ใช่
เป็นแก้ว test กาแฟครับเหมาะสำหรับเดินในงานนี้ครับ
อ๋อเหรอ
คือทั้งหมด
อันนี้คือเกษตรกรหมดเลย
ใช่ครับเกษตรกรที่ได้รางวัล
อันนี้มาจากไหนของเรามาจาก
ผม
น่าน
โซนนี้จะเป็นของน่านทั้งหมดครับผม
วันนี้สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เดินทางกันมาที่เมืองทองธานีนะครับแล้วก็มางานนี้ครับข้างหลังเราเนี่ยฮะ Thailand Coffee Fest 2023 เป็นงานระดับยิ่งใหญ่ของประเทศเราเลยครับเป็นการรวม หลากหลายเรื่องราวของ กาแฟนะครับแล้วก็มี หลากหลายคอนเทนต์ที่นำเสนอแล้วก็การรวมตัวของคนรักชอบกาแฟทั้งผู้ผลิตต้นน้ำจนกระทั่งคนชงร้านค้าหรือว่า user ที่ดื่มด่ำรสชอบรสชาติของกาแฟในงานนี้นะครั้งนี้จัดนะครับอันนี้ที่ดูอยู่ก็คือเป็นเทปบันทึกภาพครั้งนี้จัดเมื่อวันที่ 13 ถึง 16 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็เมืองทองธานีก็เป็นงานระดับ ของประเทศนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่ เลยเถิดไประดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะไรประมาณนี้ทั้งนี้เขาก็มีธีมของเขานะครับในส่วนของ Thailand Coffee Fest 2023 เนี่ยครั้งนี้ก็มีธีมนะฮะ Good Coffee for Everyone ก่อนเข้างานก็ต้องมาลงทะเบียนก่อนนะครับแล้วก็ ลงทะเบียนอันนี้หรือว่าจะลงทะเบียนมาล่วงหน้าก็ได้เหมือนเราเนี่ยเราลงทะเบียนล่วงหน้ามาแล้วเนี่ยฮะโอเค ได้ครับขอบคุณครับงานก็จะมีฮอ5 6 7 8 3 4ฮอเลยนะฮะเรื่องแล้วเจอกันอ่ะเข้ามาดูครับมา อ่ะก็บรรยากาศ ใหญ่โตมากครับจาก ขวามือ เห็นไหมซ้ายมือนะครับก็100 กว่า branding 100 กว่า shop เลยนะฮะแล้วก็ นี่เฉพาะร้านค้าแต่ว่ายังมีส่วนอื่นอีกย่อยๆมากนะฮะที่ อยากให้ทำความรู้จักกันเดี๋ยวเราค่อยๆไล่นะฮะ น่าจะไปเริ่มที่ เวทีกลางก่อนแล้วกันนะไปดูก่อนเดินตรงก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเจออะไรเดี๋ยวว่ากันอ่ะเดี๋ยวไปดูครับ โอ้โห เข้ามาบรรยากาศข้างในครับ อบอวลไปด้วยกาแฟก็หลากหลาย โดยพื้นที่โดยรวม 5 5 6 7 8 นี่ผมว่า 4 5 ฮอเนี่ยก็ประมาณ 20,000 กว่าตารางเมตรนะ ประมาณ 20,000 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็อัดแน่นจริงๆครับแบบไม่รู้จะอธิบายหรือว่าให้เห็นส่วนไหนเป็นเรื่องราวพิเศษตรงไหนนะฮะ แต่เราค่อยๆเดินไปนะครับ จุดแรกโดยหลักก็คือเป็นเวทีใหญ่นะ เป็นเวทีกลางนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเวทีกลางก็จะมีกิจกรรมอะไร เดี๋ยวผมอาจจะให้ดูแค่สัก3เวทีในส่วนของเวทีหลัก ที่เป็นของ The Cloud โดยทั่วไปข้อมูลก็คือโดยมี The Cloud แล้วก็สมาคมกาแฟพิเศษเนี่ยร่วมมือจับมือกัน แล้วก็ เกิดเรื่องราวกิจกรรมดีๆ เหมือนวันนี้ฮะก็จะมี คือมันมีบูธมีกาแฟเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะของคนไทยนะครับ ของต่างประเทศแล้วก็ หลากหลายแล้วก็มีตั้งแต่ แบบ begin จนถึงแบบ expert แบบ special กันไปหลากหลายมากนะครับนะฮะเรามาดูหรือแบบบางบูธเขาก็จะ เอา เรื่องราวกาแฟต่างประเทศเข้ามา mix กัน ก็มีหลายส่วนเลยครับเนี่ยคนก็จะมุงกัน ก็ เดินชมกัน สบายตาแบบโอ้โหเหมือนอย่างกับเราไปงานต่างประเทศสิงคโปร์ฮ่องกงพวกจัดงานแฟร์งานอะไรต่างๆเนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่มากครับพื้นที่อย่างนี้อ่ะเดี๋ยวค่อยๆเดินไปรู้จักกันครับไปครับ อยู่กับ Lek around วันนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ระดับของปีเลยใช่ไหมเล็ก
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ โอ้โหใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุด
แล้วก็ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเดินงานมาด้วย
งานเนี้ยมันมีทุกปีประมาณกลางปี
ทุกปีครับ ใช่ครับ
Thailand Coffee
เฟส
Fest 2023 นะถือว่ารวมมากทั้งแบบ
ใช่ครับ โอ้โห
ถ้าพูดถึง process เรื่องราวของต้นน้ำนะจากดอยจากอะไรเงี้ยจนกระทั่งถึงผู้บริโภคจริงๆแล้วก็มีอะไรที่แทรกไว้อยู่ข้างใน
อืม จริงครับ ใช่ครับ
พูดถึงคนกาแฟอย่างเล็กนี่รู้สึกไงบ้างกับงานนี้
รู้สึก ดีใจที่แบบมีงานใหญ่ๆแล้วก็เหมือนกับเหมาะสำหรับคนที่แบบมามือใหม่นะยังไม่รู้จักเกี่ยวกับวงการกาแฟอะไรเงี้ย
ครับ อ่า ครับผม ครับผมครับ
เหมาะมากที่จะมาเดินเล่นมาเปิดโลกเฮ้ย
ที่จะมา เปิดโลกมาเปิดโลก
มาเห็นว่าเฮ้ย เขาแบบมีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมาย
เยอะมากจริงๆพี่มาพี่เล่าไม่ถูกเลยว่าจะเอาอะไรมาบอกดีจะแต่ว่าก็อยากให้ดูรวมๆแล้วกันเพราะมันเป็นเรื่องที่แบบต้องมาด้วยตัวเอง
มี เทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวก เออ ใช่ใช่ ใช่
ถือว่าต่างประเทศก็ให้ความยอมรับถือหลายๆหลายๆบูธหลายๆกิจกรรมหลายอีเวนต์ก็จะมีต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวด้วยเนาะ
มีครับ มีครับ ใช่ครับ ล่าสุดเมื่อวานเครื่อง steam นมอัตโนมัติ
อ่าฮะ
ปกติเราต้องเห็นคนไป steam นมแบบ
อ่า
ไม่ต้องแล้วนี่วางปุ๊บกดปุ๊บ
เรา
เสร็จเลย
เอาแล้วจะมีคนไว้ทำไม
สบายมาก
<laughs> มีคนไว้คอยกดอย่างเดียว
ต่อไปก็คือแบบ ปุ๊บให้เขาเท
ได้
AI เทหมดละตอนนี้
นะ
อนาคต
ก็เป็นเรื่องราวที่ม
เออั
นพัฒนากันไปนะแล้วก็ปีนี้ถือว่า
ใช่ครับ
user มากขึ้น user คนสนใจกาแฟมากขึ้น
เยอะมาก เนี่ยคนเดินแบบ
นะแบบเยอะมากนี่ขนาดวันแค่วันศุกร์นะที่เรามาถ่ายนะ
เต็มไปหมด อืม ครับใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวผู้โอวันเสาร์อาทิตย์โอ้โหไม่อยากจะพูดถึงก็สนุกสนานครับยินดีกับบรรยากาศอันชื่นมื่นนะ
เออ ครับผม
ของวงการกาแฟก็พบปะกันอยู่เรื่อย
ใช
เรื่อย่ๆมาอัปเดตกันมาแสดงความยินดีกัน
ดีใจดีใจที่มาหากัน
ดีใจนะแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสได้ติดตามกันติดตามเล็กเหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิมเล็กเราเหมือนเดิม
เล็กกับเรา เหมือนเดิมนะแล้วก็พาไปซุกซนพาไปรู้เรื่องราวอันนี้ก็อัปเดตเรื่องราวของกาแฟตลอดนะครับแล้วก็คนนี้ก็อีกคนหนึ่ง
ได้ครับ <chuckles>
อันนี้ท็อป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 นิดนึงนิดนึงโอเคโอเคขอบคุณเห็นหน้าแค่นี้แล้วไปหาพี่เขาไปพอแล้วพอแล้ว
ครับ <laughs>
ก็ท็อปท็อปพอเนี่ยแค่นี้ใช้บริการท็อปน้อยเดี๋ยวท็อปน่าจะช้ำเดี๋ยวท็อปน่าจะช้ำตอนนี้กำลังเข้าวงการ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เออ
<laughs> โอเคไหวครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากสวัสดีครั
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ไล่ๆเดี๋ยวไปดูเวทีใหญ่กันดีกว่าครับว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับครับ ก็เดี๋ยวเป็น 2023 ที่ยิ่งใหญ่มากครับในส่วนของ The Cloud ครับร่วมงานกับ สมาคมกาแฟพิเศษไทยนะครับแล้วก็ จัดเรื่องราวครั้งนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับถือว่าเป็นรังสรรค์เทศกาลกาแฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับถือว่าเป็นยิ่งใหญ่ในระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับ โดยงานนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 8 แล้วครับตามแนวคิดนะครับ Good Coffee for Everyone นะครับครั้งนี้เนื่องจากเป็นวิกฤตเรื่องกาแฟนะหลายๆเรื่องหลายๆคอนเทนต์หลายๆประเด็นเนี่ยก็จะเอาเรื่องราวของกาแฟเนี่ยมาขับเคลื่อนพูดคุยกันแล้วก็
ให้คุณค่าเราพูดถึงคุณค่าเราให้คุณค่าได้แค่ไหน
มีการจับ พูดคุยเวทีต่างๆเนี่ยเหมือนเวทีครั้งนี้กันพูดคุยนะครับอันนี้คือเวทีหลักนะครับเป็นนี่คือเรื่องราวของเวทีหลักนะครับ
ก็ประมาณนั้น
เนี่ยเป็น Coffee Stage นะครับ
คือเราจะให้คุณค่าแบ่งกันด้วยละ
เนี่ยฮะแล้วก็
ใช่ไหมฮะบางคนอาจจะให้คุณค่า
เป็นพูดคุย
กาแฟเทียมได้
เนี่ย นะวันนี้ก็จะ
รับได้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะผมก็ไม่ได้เป็นการแอนตี้ว่ากาแฟที่
เป็นส่วนของคุณนุ่น นะ เป็นคุณนุ่นแล้วก็
ไม่ได้ปลูกขึ้นมาจากต้นไม้แล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเหมือนกับคนที่กินกาแฟ
เป็นส่วนของ โป๊ป
กินเนื้อที่เป็นเนื้อวิทยาศาสตร์
นะโป๊ปนะโป๊ปในส่วนของแซมแตง
ถามว่าผมจะไปบอกเขาไหมว่าคุณกินเนื้อที่ผิดนะ
แล้วก็ คุณอายุ
กินเนื้อวิทยาศาสตร์อยู่
กับคุณ
ผมก็จะไปพูดอย่างนั้น นะ
วิรัตนะครับก็เป็นเรื่องพูดคุยกันนะ
ผมว่า
คุณค่าของกาแฟพิเศษคือ
ในอนาคตเองเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่ากาแฟอาจจะมี
ของคุณคืออะไรนะ
น้อยลงแต่ว่าอาจจะมีคนบริโภคเยอะขึ้นและมีจำนวนเท่าเดิมมันก็อาจจะราคาแพงขึ้น
หัวข้อเขาก็เป็น talk 2 แล้วฮะ โอเควันหนึ่งก็จะมีเรื่องราวของ talk เรื่องอะไรนี่คือเวทีกลาง
คนที่อยากจะแค่ดื่มกาแฟเพราะว่าอยากจะได้คาเฟอีนและ
ก็เป็นเรื่องราวของคอนเทนต์ที่อยากขับเคลื่อน วันหนึ่งก็จะมี
treat มันเป็น functional product แล้วกันเนาะคืออยากจะกินรู้สึกตื่นมีแรงไป
2ถึง 3 3ถึง 4 คอนเทนต์ก็มีนะครับ 3ถึง 4 talk อันนี้ talk ที่ 2แล้วครับ
ทำงานหรือไปเที่ยวหรือไปอะไรก็ว่าไปอันนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะ
ได้นี่เวทีที่ 2 อ่ะ ก็หลายคนก็ให้ความสนใจ
ให้ value แค่ความ functional ของมัน
หลายๆคนก็เดิน
แต่ว่าผมว่าจริงๆแล้วกาแฟเนี่ย
ชอบอยู่ในงานอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเวทีที่ 2 เวทีที่ 2เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของ
ยิ่ง ถ้าเกิดใครทานมาสักพักหนึ่งแล้วใครได้เคยไปแหล่งปลูกเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้โห
กาแฟ
value ของมันนี่มันมากกว่า functional เยอะมันแบบเป็น
ที่เกี่ยวกับการชงการแข่งขัน
value ทางใจมันเป็น value ทางสังคมมันเป็น value ทาง
ดูแลโดยตรงโดยสมาคมกาแฟพิเศษไทยนะครับ
เศรษฐกิจ
2023 ครับ งานนี้ยิ่งใหญ่มากเนาะแล้วอยู่กับน้องจิ๊บ
ครับ ใช่ครับ
นะครับจิ๊บวันนี้มากับอะไรนะบูเลบ
มากับบูธ Brewlab ครับผม
ครับผมแล้วก็แลบกันหลายๆอันด้วย และมีอะไรบ้างแนะนำเพื่อนๆหน่อย
ใช่ครับ ก็จะมี มีภูผาเอสเตทครับแล้วก็คอฟฟี่แมป
ก็ โอเค โอเคครับ
แล้วก็จะมี Brewlab ครับมีเซมแตง
บิ๊ก เซนแบง
แล้วก็จะมีแฟร์ช็อกโกแลตด้วยครับ
แต่ช็อกโกแลตแล้วมี
แล้วก็จะมี Thinklab ด้วย
Thinklab Thinklab แก้วเหรอฮะ
ใช่ครับ Thinklab ที่เป็นไม่ใช่ครับ Thinklab ที่เป็นโกโก้มิ้นท์
เป็นเซรามิกอ๋อโอเคโอเคครับครับโอเคนะในโอผู้คน
อ่า แต่ถ้าเซรามิกก็จะมากับ Same Thang ด้วยครับ
อ๋อเซมแตงเซมแตงอ๋อถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เซมแตงอ๋อ
อ่า ใช่ใช่ครับ
ไม่บอกอะไรนะนะ <laughs> โอเคพูดถึงวันนี้
<laughs>
กาแฟพูดภาพรวมแล้วกันนะวันนี้ไม่ต้องเจาะลงไปเนาะ
ครับ
พูดถึงโดยรวมของกาแฟปีนี้เป็นไงบ้างครับเก็บ
กาแฟตอนปีนี้ก็จะมีเหมือนกับว่าผู้บริโภคใหม่มากขึ้นหน้าใหม่เยอะ
ครับหน้าใหม่ถือว่าหน้าใหม่เข้ามาในวงการเยอะ
เยอะขึ้นเยอะขึ้นครับผม
ครับครับ
แล้วก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่า
แล้วก็
มีคนบริโภคกาแฟเยอะขึ้น
เยอะขึ้นนะ
ครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นเหมือนmainstream ของ
ในเต็มของเครื่องดื่มของการดื่มกันนะเป็นเรื่องปกติของผู้คนมานะวันนี้ก็ถือว่า
เครื่องดื่มแล้ว อาใช่ ใช่ครับใช่ครับ
และในส่วนของธุรกิจล่ะธุรกิจกาแฟเป็นไงบ้างในส่วนเราก็ถือว่าอยู่ในส่วนหนึ่งคือ
โอ้ดู
user มากขึ้น
user มากขึ้นครับ
แล้วในส่วนของ ผู้จำหน่ายเป็นไงบ้าง
ดุเดือดครับ
ดูเดือดดูเดือดนี่คือ
<chuckles> ดุเดือด
โอ้โห
ตลาดดุเดือดมากครับตอนนี้
ตลาดดูเดือดมากก็ถือว่าพัฒนากันไปต่อยอดอุปสงค์อุปทานกันไปนะ
ใช่ครับ ใช่
มางานวันนี้ล่ะครับเป็นไงบ้างพูดถึงงาน
โอ้โฮวันนี้คนเยอะมากครับ
คนเยอะมากยิ่งใหญ่นะยิ่งใหญ่
ขนาดยังไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะครับ
น่านะยิ่งใหญ่นะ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 
อายิ่งใหญ่ใหญ่ฮอลล์ใหญ่ขึ้นนะครับ
ได้ได้นะถือว่าก็มาทุกปีถือว่าประมาณเดือนเดือนอย่างเงี้ยนะพบเจอกันตลอดนะ
ใช่กลางปีครับเดี๋ยวมีปลายปี
กลางปีนะกลางปี ปลายปีอีก
จะที่ศูนย์สิริกิติ์ครับผม
อ๋อโอเคก็หลากหลายคอกาแฟไม่ควรพลาดนะวันนี้นะโอเคก็สนุกสนานกันไปวันนี้นะในส่วนของ
อา ครับผม ครับ
Brewlab แล้วก็แซมแตงนะฮะเดี๋ยวไปคุยแซมแตงต่อแล้วกันนะ
ได้ครับยินดีครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากที่สวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยครับนี่ก็บรรยากาศการแข่งขัน
36 ท่านครับ แล้วก็ในปีนี้กรรมการนะฮะของเราก็จะมาจากหลากหลายซีซั่นเลย
นะครับ ผู้เข้าแข่งขัน อันนี้เป็นรอบแรกนะครับ 30 กว่าท่านแล้วก็ มีเงื่อนไขคืออุปกรณ์อะไรที่เขาเตรียมมาให้ส่วนกลางนะครับถือเป็นการแข่งขัน
นะครับแล้วก็เทคนิคต่างๆครับในการรังสรรค์เมนูแบบนี้เกิดขึ้น
อีกประเภทหนึ่งคือเอสเย็นนะครับแล้วก็ให้เวลาแต่ละท่านก็คือ9 นาที
เพราะว่าเริ่มต้นจากด่านแรกเลยก็ว่าได้จากเครื่องบดกาแฟนะครับบางคนอาจจะคุ้นกับรุ่นนี้จากแบรนด์นี้นะครับ
ที่จะรังสรรค์ เครื่องดื่มออกมานะฮะ
หรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้ใช้แบรนด์นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการตั้งค่าของความละเอียดของเมล็ดกาแฟด้วยนะครับ
ได้เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆครับเป็นอีกเวทีหนึ่ง Coffee Arena นะครับเป็นถือว่าเป็นเวที
แต่ว่า
ที่เฟ้นหาบาริสต้า โดยตรงร่วมกับสมาคมบาริสต้านะครับแล้วก็ในส่วนสมาคมกาแฟพิเศษแล้วก็เดอะข่าวเป็นอีกเวทีหนึ่งที่แบบน่าสนใจมาก Coffee Arena นะครับข้างหน้าก็เป็นเวทีการแข่งขันเพื่อเฟ้นหาบาริสต้านะครับ
คุณธนาดุลสุภพิทักษ์ครับ
นี่แนะนำตัวก็เป็นอีกหนึ่งเวทีครับที่ น่าสนใจมากถือว่าเป็นการจัดงานที่แบบว่าหลากหลายทั้งแบบ ผู้แข่งขันหรือว่าบาริสต้าต่างๆได้เข้าร่วมทั้งมือใหม่มือเก่าแล้วก็เป็น special กันไป ก็เป็นลักษณะการแข่งแบบ brewer นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ คนชงก็จะ present บอก process ในการ สร้างกาแฟที่ดีเยี่ยมในสไตล์ของตัวเองนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการคอยนั่งฟังพิจารณาต่างๆใช่ใช่ ใช่แล้วผมเปรียบก็เหมือนเป็น โอมากาเสะ <laughs> ที่แบบว่า รังสรรค์กาแฟรสดีๆให้คณะกรรมการได้ชมเนี่ยก็จะมี process มี character แต่ละท่านนะ ฮะ ถ่ายทอดอยู่ ใช่ก็จะบอกกรรมวิธีใช้เวลาขนาด ratio เท่าไหร่หรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็ต่างๆก็เป็นเรื่อง เป็น deep ลงไปของกาแฟนะครับอันนี้เราแค่พามาให้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆแล้วก็เดี๋ยว จะได้พาไปดูอย่างอื่นต่อ อันนี้อยู่กับพี่หวอ
ครับสวัสดีครับ
กับสวัสดีครับกับโป๊ปโป๊ปนี่
สวัสดีครับ
คุณหน้าคุณตาแล้วกระโปรงกระเป๋าเนี่ยฮะตองกาแฟเราเคยเอาไปใช้ในรายการเนี่ยโอ้นี่เป็นเวอร์ชันใหม่
ครับผมอือฮึ ครับ
หรือเปล่าตัวนี้ใหม่ไหม
ก็เป็น
ใส่กับแก้วครับ
ใส่กับแก้วอ๋อแนะนำหน่อยพี่ขายของหน่อย
ครับก็ภูมิใจฮะเป็นโปรเจกต์ที่
เป็นอะไรอ่ะพี่ผมไม่รู้จักเลยนี่เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นแก้ว test กาแฟครับเหมาะสำหรับเดินในงานเนี้ยครับพี่
เป็นแก้วเทกับ อ๋อเหรอ
ครับผมก็
อ๋อลักษณะพิเศษก็คืออย่างนี้
ใช่ครับ เราจับอย่างนี้ก็ได้เวลาดื่มครับ
ครับผม อ่าฮะ
ครับแล้วตรงนี้เรามี mark ไว้
ครับผม
ก็คือเป็น
ตรงจุดดื่ม
จิบให้มันจิบ
ครับ
ใช่ก็คือเราการที่จะ
เบา
mark ตรงเนี้ยกับ mark เต็มใบอะตรงเนี้ยจะทำยากเพราะมันต้องโฟกัส
ๆครับผม อ๋อ อ๋อครับผมอ๋อ
ครับแล้วมันก็เป็นเก๋ๆด้วยเป็นกิมมิคครับ
เหมือนรอยลิปสติก
อา
อา
<laughs> เหมือนรอยลิปสติกให้รู้ว่าไงแล้วก็ผมขออนุญาตนะแล้วถืออย่างนี้เติม
ครับหรือว่าใช้
อ่ะไออีกนิ้วโป้งอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ถนัดผมถือกล้องอีกด้านหนึ่งกันเลยเนี่ยมันเป็นเซรามิกใช่ไหมนี่เป็น
นิ้วโป้งสอดก็ได้ เป็น porcelain ครับ
จริงๆจริงๆ
เผาอุณหภูมิสูง
อุณหภูมิสูง
ครับผม
จับร้อนไหมพี่ไม่ร้อน
จับร้อนครับแต่ถ้าจับตรง
ร้อนร้อนแต่ว่า
handle ตรงที่จับ
handle ที่จับตรงนี้ก็โอเคอยู่ใช่ใช่ใช่อันนี้เฉพาะในงาน
ครับผม ทำมาเฉพาะในงานเป็นโปรเจกต์ร่วมกับโป๊ปครับ
ทำไม ถ้าหมดงานแล้วเป็นไงอนาคตมีแน่ป๊บนะมีวางอยู่ในแผน
ครับผม ก็ ตอนนี้
ก็คุยกันต่อเนาะ
ตอนนี้เราก็จะมีเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3เพราะว่าพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
โอเคใช่ใช่เก๋ดีเก๋ดีเห็นลงโปรโมทอยู่น่ารักน่ารักดีนะ
ก็คือ จะ อันนี้คือวิธีการใช้เนาะก็คือปกติเราจะ
ก็ถือเป็น ใช่
ชิม จากแก้วปกติ
แก้วปกติ
มันก็จะไหล
ไหลก็ไหล
ไปแต่ทีเนี้ย
นี่ มันเหมือนเป็นรูอะเนาะเขาก็จะช่วยให้มันมาเบาๆ
จุดเด่นของ จุดเด่นอันเนี้ย กะ
ครับ
ยิ่งชิมเยอะๆในงานก็จะช่วยให้เราไ
เบา
ครับไม่ต้องเยอะมาก
ม่หนักไป ไม่หนักไป
แต่ถ้าพอร้อนๆเรา slurp เข้าไปใช่ไหมครับมันก็จะผสมกับอากาศแต่พอ
ครับ มันจะมีอากาศเพิ่ม ก็จะได้นะ
ครับแต่พอเย็นแล้วอะเราก็ดื่มเป็นคำๆได้เลย
ได้
เขาก็บอกว่ามี body มากขึ้นครับ
นะซีรีส์ลองดูถ้าอยากได้ก็เข้าไปดูในแซนแตงก็มีถุงให้ด้วยใช่ป่ะ
ๆอันนี้ก็ เต็มแตง ก็คือไปคู่กันก็เป็นถุงที่ใช้ซองเมล็ดกาแฟ
อันนี้เป็นโครงการนี้มีขายใช่พี่มีขายหรือว่า
ขายในงานครับ
ขายเนี่ยครับ
ขายในงานนะขายในงานก็
มี 140ใบ
ละ
มีพิเศษแล้วก็ถ้าอยากได้พิเศษหรือต่อไปอนาคตใครอยากได้แบบไปวางขายไปอะไรเนี่ยก็ได้หมดนะพี่นะคุยกันได้นะนี่สบายสบายมากของอันนี้เปิดตลาดให้เปิดตลาดให้ได้ตลาดสบายมากแล้วก็
ได้ครับค่อยๆคุยกันขอบคุณมากครับ
คืน
เข้าไปดูในโพสต์นะ
อาครับครับ
ได้โอเคแล้วก็เป็นอย่างนี้เป็นไงบ้างงานวันนี้
เป็นไร
โอ้เป็นไงบ้างงาน
ก็ happy ครับวันนี้คนเยอะ
น้องงานใหญ่โตมากคนเยอะคนเยอะนะ
จริงๆจริงๆในปีนี้พิเศษของเขาก็คือเขาเพิ่มฮอลล์
เพิ่มหอ
เพราะว่าคนกาแฟเยอะขึ้น
ประมาณ 20,000 ตารางเมตรใหญ่มากใหญ่สี่
มีโซนศิลปะ
ได้ศิลปะใช่มีหลายโซนใช่
มีโซนเกี่ยวกับ ความยั่งยืนสิ่งแวดล้อมใช่มีการแข่งวันนี้แข่งเยอะเลย
เวทีนะแล้วแบบผู้ ต้นน้ำผู้แบบเกษตรกรมาแข่งบาริสต้าแข่งโน่นนี่นั่นนะ
คึกคักมากครับงาน
นะเอสเย็นอะไรอย่างเงี้ยโอ้คือครับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีขอบคุณคร
ครับแนะนำ ครับหวอครับครับสวัสดีครับขอบัคุณมาก
บ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
แล้วก็เดินทางมาเมื่อกี้เวทีที่1เราเห็นไหมในเวทีที่2เวทีว่า
เวทีแข่งเอสเย็นครับ
วันนี้คุณน้าคุณตา โอมกาแฟพิเศษน่านใช่ไหมใช่ไหมที่เคยคุยกันกันนี่แล้วได้โอมวันนี้แนะนำหน่อยบูธนี้คือบูธอะไร
ครับผม ครับผม บูธโซนนี้ครับจะเป็นบูธของเกษตรกรที่ได้รางวัลครับผม
อ๋อ
ครับวันนี้เราก็คือทั้งหมดเลยครับ
อันนี้คือเกษตรกรหมดเลย
ใช่ครับเกษตรกรที่ได้รางวัล
อันนี้มาจากไหนของเรามาจาก
ในเวทีปีนี้ครับผม
น่า
โซนนี้จะเป็นของน่านทั้งหมดครับผม
นส่วนโน้นก็
โซนนู้นก็จะมีเชียงใหม่ด้วยมีเชียงรายด้วยครับผมมีหลัก
เชียงใหม่ก็หลากหลายแต่ถือว่าได้รางวัลการันตีกันนะอันนี้ของหมู่บ้านโอ้ย
ครับผม ของหมู่บ้านมณีพฤกษ์ครับ
แชมป์หลายปีแล้วนี่ ใช่ไหมอ๋อแกกี่ปี3
ครับผม
ปี
ใช่ครับ
ไม่แบ่งคนอื่นเลยเหรอ
ทั้งสาม process ครับทั้งสามหัวข้อ
ขอโทษครับครับอ๋อของบ้านมณีพฤกษ์ใช่อ๋อได้
ครับ จะเป็นของบ้านมณีพฤกษ์ทั้งหมดครับที่ได้ที่หนึ่งปีในปีนี้ครับผม
อ๋อโอ้ยภูมิใจภูมิใจภูมิใจรสชาติเป็นไงไหนขอดูหน่อยมณีพฤกษ์เอาตัวอย่าง
ครับ อันนี้เกชาครับ
เกชะโอเค โอ้ ว้าวว้าวว้าว fresh ดี fresh ดี ขอบคุณครับโอมได้นะ ไหนนี่เป็นใครบ้างวันนี้เป็นอะไรไงแนะนำด้วยแนะนำโอม
อันนี้น้องลีครับน้องลีเป็นเกษตรกรที่ได้รางวัลที่หนึ่งในหัวข้อ
น้องลี ที่หนึ่ง
Honey Process ครับผม
อ๋อมีสูตรไหมลีมีสูตรไหมสูตรทำไงถึงได้ที่หนึ่ง
ส่วน ครับ คือ
กาแฟเราต้องใส่ใจดูแลตั้งแต่ ปลูกป่าคือพื้นที่สำคัญมากครับผมพื้นที่ที่เราจะปลูกกาแฟคือ
ครับ
มีส่วนที่ทำให้กาแฟ รสชาติออกมาดีคือจะปลูกกาแฟเราต้อง
ใส่ใจให้เขาอยู่ธรรมชาติอะไรประมาณนี้ย่าน
ใช่ครับต้องใส่ใจครับผมใช่
อ๋อ
ใช่ต้องมี
โอเค
พื้นที่ที่ปลูกที่ดี
คอนเซปต์ดีนะแต่โคตรยาก
ใช่ครับผม
<laughs> เลยทำให้ได้ที่หนึ่ง
ใช่ฮะ
อ่ะแล้วฝั่งนี้บ้างเป็นไรบ้างโอมแนะนำหน่อยนะ
ครับผม อันนี้คุณพิงค์ครับคุณพิงค์
คุณพิงค์ได้
ชนะที่หนึ่งใน Natural Process ครับผม
อ๋อนั่นใช่เลยมีเคล็ดลับไหมครับถึงได้ที่หนึ่งมาคุณพิงค์
<laughs>
สั้นๆ
เราต้อง ดูแลตั้งแต่พื้นที่ปลูกค่ะ
พื้นที่ปลูกใช่ไหมครับ
แล้วก็ หลักๆเลยต้องเป็นออร์แกนิก
การ
ออร์
นะคะ
แข่งขันรอบ SDAC
แกนิกสิ่ง
ใช่
นะครับทำการแข่งขัน
สำคัญนี่คือหัวใจนะ
เลยนะครับก็จะเป็นส่วน
ถึงได้รางวัลนี้
ใช่
หนึ่งนะฮะ
ได้อีกท่านหนึ่งพี
ของ Thailand Coffee Fest นะค่รับ
อันนี้รองกล้วยครับคุณวิชัยกำเนิด
ลองกล้วย
ก็จะมีของรางวัลด้วย
มงคลครับ
มีเคล็ด
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะ
พี่วิชัยได้ในส่วนไหนนะรางวัล
เป
ท่านใดที่สน็ใจ
น Wash Process ที่หนึ่ง
Wash process ครับ
วัด
เหมือนกันครับผม
process มีเคล็ดลับไหมครับพี่
เคล็ดลับของเราก็คือต้อง
ลองกล้วยครับ
ดูแลระบบนิเวศดูแลต้นให้ดีครับ
ครับผม
โดยเฉพาะพวกแร่ธาตุในดินพวก
ครับ
ระบบนิเวศพวกต้นไม้
ครับผม
รอบๆสวนเราต้องดูแลให้ดีครับ
ต้องดูแลนั่นสำคัญ
ก็จะส่งผลต่อเรื่องรสชาติของกาแฟโดยตรงครับ
ครับผม
ลูกคุณก็พัดไปพัดมา
ได้เป็นเล็กๆน้อยๆคุยกันเนาะเนาะเนาะนะ อันนี้ก็มาดูบูธเกษตรกรนะฮะ
เหลือเวลาอีก1 นาทีสุดท้ายครับ
นี่ชุมพร นี่ลุงไข่เราเคยไปหาด้วยซ้ำ อันนี้เจอกับ น้องแขก
สวัสดีครับ
โอ้โห เป็นคู่แฝดไม่เจอหลายปีไม่ใช่ <laughs> อามเล่น
10 วินาทีสุดท้าย
<laughs>
น้องแขกเราเคยเจอกันตอนสมัยไปชุมพรไปหา
5
ใช่ครับ
ลุงไข่แล้วก็สัมภาษณ์น้องแขกนะ
4 3 2 1 หมดเวลาครับวางมือได้เลย
ครั้งนั้นได้รางวัลจำได้รางวัลประเทศ
ได้เป็นรางวัลกาแฟสุดยอดกาแฟไทยครับ
ทีมงานแล้วก็รีบเข้าชาร์จเลยไม่ใช่
ถูกต้องครั้งนี้
แล้วก็
กดอีกนิดนึงหรอ
นี่กาแฟลุงไข่เจ้าเดิมนะ
ครับ ก็ในระหว่างนี้นะครับเคลียร์
โอเคพูดถึงวันนี้
station ได้เลยนะฮะเพื่อที่ผู้แข่งขันท่านต่อไปนะครับจะมาใช้พื้นที่
ดูแลหรือว่า รักษาคุณภาพ ความเป็นกาแฟลุงไข่กาแฟชุมพรยังไงบ้างแขก
ก็ตอนนี้ก็เหมือนกับเราพยายามที่จะเราได้รับโอกาสจากสมาคมกาแฟพิเศษนะครับ
ขอเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับท่านแรกครับคุณเบลครับเชิญครับ
ครับผม
ให้มาร่วมออกบูธกับ บูธเกษตรกรในนาม
บูธกับเกษตรกรแน่
ก็กรรมการ
สมาคม
ครับ
ตัดสินในรอบนี้
ใช่ก็เป็นโอกาส
ผม
นะครับเราจะมีด้วยกันทั้งหมด
สำหรับ กาแฟโรบัสต้านะครับ
ท่าน
ครับผม
ซึ่งเป็นการเปิดโลกเลยก็ว่าได้ที่ให้
นะครับ
ครับผม
เกษตรกรตัวเล็กๆนะครับมีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจ
ครับผม โอ้โหวันนี้หล่อเลยนะวันนี้หล่อใส่สูทอันนี้นี่เก่าอันนี้หล่อเลยใส่สูทนะเพราะ
เป็นความ ภาคภูมิใจนะครับ
เราจะให้
ภูมิใจ
ใช่ครับ
กรรมการนะครับ
นะวันนี้เป็นไงเรื่องกาแฟ
เลือกนะฮะแก้วนะครับชอบรสชาติไหนก็
ทางโรบัสต้าของเราแขกเป็นไงสถานการณ์
ก็ตอนนี้เริ่มมีการพูดถึงเกี่ยวกับกาแฟโรบัสต้ามากขึ้นจากเมื่อก่อนก็คือแบบ
ครับผม ครับผม มากขึ้นมากขึ้น
ท่านที่สองครับคุณเอริก
ไม่ค่อยมีใครกล้า
ครับ
ครับ
ชิมกล้าลอง ก็เดี๋ยวนี้เอ้ยเนี่ยมาลองชิมหน่อยแบบ
ใช่ เมื่อก่อนมันโดนดีดไปเป็นเรื่องกาแฟอุตสาหกรรมใช่จำได้
อุตสาหกรรมใช่ครับ
message นี้อ่ะ
ตอนนี้เริ่มมีนักพัฒนากาแฟ
ครับผมครับผม
หลายท่าน
หลายท่าน
ให้ความสนใจเกี่ยวกับกาแฟโรบัสต้าซึ่งผมมองว่าเป็นโอกาส
ครับ โอกาส
และกำลังจะมาของโรบัสต้า
ใช่โอ้โ
ท่านที่
เพ เราก็เลยแบ่งตอนเราไม่ได้มาคนเดียวนะครับรอบนี้เราพาน้องๆในทีมงานเป็นกาแฟ
ครับผม
โรบัสต้าคุณภาพพิเศษจากชุมพรมาอีก 2-3 แบรนด์ใช่ครับ
อ๋อ จากชุมพรเลย คือชวนเพื่อนเพื่อนบ้านเรามาบ้านเราเนี่ยบ้านชุมพรเนี่ยมาให้มาโอเคได้ก็เป็นในส่วนของคือทางสมาคมให้เกียรติเราก็ชวนกันมาใช่ใช่ใช่เป็น
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับใช่ เป็นโอกาส
ถือว่าเป็นงานกาแฟยิ่งใหญ่มากปีนี้แต่
ยิ่งใหญ่มากแล้วคนเดินทั้งวันครับ
คนเดินทั้งวันนะถือว่าเป็นโอกาสซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ
วันนี้เราเห็นตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะ
ใช่ครับ
ต้นน้ำปลายดอยบนดอยลงมาหาเมืองผู้คนแวะพบปะแลกเปลี่ยนกันอ่ะพูดถึงกาแฟนะวันนี้มันให้อะไรกับคนบ้างแขกช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อย
ครับสำหรับกาแฟนะครับมันเป็นการให้เกี่ยวกับกลับไปถึงต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแล้วก็
ครับผม ครับผมครับผม
ตอนนี้ครับเหมือนผู้บริโภคต้องการจะรู้ว่าเขากินอย่างรู้ที่มาครับว่า
ก็โอเคคำนี้ดีครับ
แก้วไหนมาจากที่ไหน
ใช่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 
มายังไง ผมว่ามองว่ามันเป็นการย้อนกลับ
ผมว่าเป็นการให้เกียรติ
ใช่ครับ
ย้อนกลับรู้เรื่องราว story ใช่ใช่
ใช่ว่าเม็ดกาแฟที่กำลังกินอยู่
ใช่
มาจากสวนไหนมาจากจังหวัดไหน
มันมาจากทางน้ำอะไรแม่น้ำอะไรสวนอะไรแม้ทั้งลุงอะไรลุงไข่แล้วอะไรเงี้ยเขาจะมี
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
story อยู่นะผมว่า
และการปลูกกาแฟตอนนี้คือไม่ใช่ปลูกกาแฟเพื่อเป็นพืชไร่นะครับ
ครับผม
เป็นการปลูกกาแฟในแนวอนุรักษ์
อืม
ก็คือปลูกร่วมกับพืชอย่างอื่นเช่นไม้ป่าคือไม่มีการทำลายแล้วครับ
ครับ ไม่มีอ่ะมันมีการปล่อยให้เขาเติบโตตามธรรมชาติเขาจะให้คุณค่าความหวานความหอมความสมบูรณ์เต็มที่
ใช่ครับ ใช่ สร้างในแนวของการกระบวนการธรรมชาติหรือกระบวนการออร์แกนิก
เหมือนแขกปลูกนี่เขาคือปลูกแทรกได้เลยนะปลูกร่วมกันเลยกับต้นยงต้นยาง
ใช่ครับ ต่างจากเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนปลูกต้องทำลาย
ต่างจากเมื่อก่อนต้อง ปลูกเฉพาะทำลาย
แล้วก็ปลูกกาแฟแต่ตอนนี้ปลูกกาแฟเสริม ในสิ่งที่มีอยู่
มีอยู่ ก็ปีหนึ่งก็ประมาณกลางปีครับก็จะพบกันได้ตลอดนะครับกับ Thailand Coffee Fest ปีนี้ 2023 แล้วก็ ถือว่าคับคั่งครับแบบโอ้โหแบบไม่รู้จะให้ดูอะไร จ <laughs> ริงๆแล้วก็ต้องมาเองต้องลองมาสัมผัสเองทั้งมือใหม่แล้วก็ระดับ <laughs> ขั้นสูงนะครับที่จะแบบมาอยากมาสัมผัสอยากมาเห็นถึงบรรยากาศ ในงานครั้งนี้นะครับแล้วก็สนุกสนานใช้วันหยุดให้เป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณด้วยครับที่ติดตามนะครับขอบคุณ เพื่อนๆนะครับที่ดูแลกันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็รวมถึงผู้สนับสนุนที่เดินทางกันมานะครับคามเอาท์ดอร์แล้วก็โรงกาแฟคั่วละมุนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เรื่องราวกาแฟเรื่องราว camping ก็ฝากติดตามเราได้ครับทุกช่องทางนะครับก็ Facebook YouTube นะครับแล้วก็ทาง MV ช่อง 75 นะครับ MVTV นะช่อง MVTV 75 เจอกับเราได้ทุก 16 นาฬิกานะครับวันอาทิตย์อันนี้หมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวไปจบด้วยบรรยากาศงานแล้วกันนะครับสวัสดีครับ